คนอายุสัก เจ็ดสิบ กว่า แปดสิบ เดินมา สาม คนเนี่ยนะครับ หนึ่งคนเป็นอัลไซเมอร์ หนึ่งคนเป็นโรคสมองเสื่อม ถ้าคุณดูแลให้ดีนะ หัวใจคุณเนี่ย มันควรจะเต้นได้ สองพัน ล้านครั้งสบายๆเลย ทำให้คุณอายุยืนได้ เจ็ด แปดสิบ เก้าสิบ ปี แต่ถ้าคุณดูแลไม่ดีเนี่ย หัวใจคุณจะเริ่มมีปัญหาตั้งแต่อายุ สี่สิบ Preventive Medicine นะครับ คือ การทำตัว การ การดูแลเรื่องการทำตัวและเรื่องการกินอาหาร และเรื่องการนอน เรื่องการไลฟ์สไตล์เนี่ย เพื่อป้องกันไม่ให้ เจ็บป่วย
Live long and prosper ชวนคิดชีวิตและการเงิน กับดรศุภวุฒิสายเชื้อ
สวัสดีครับ Live Long and Prosper วันนี้คงอยากจะขอมาคุยในเรื่องเกี่ยวกับ โอมิครอนที่เป็น สายพันธุ์อนุสายพันธุ์ใหม่นะครับ เพราะว่าเป็นสายพันธุ์ที่ ดับเบิลยู เอช โอ เพิ่งออกมาเตือนว่า สามารถที่จะระบาดได้ดีกว่าสายพันธุ์โอมิครอนที่เราเป็นกันอยู่เยอะๆวันละ สองหมื่น รายนี่อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องถอยหลังไปนิดนึง อย่างที่เราทราบเดิมทีเนี่ยตอนแรกเราก็มีสายพันธุ์แรกที่สายพันธุ์วูหัน ซึ่งจริงๆแล้วอันนั้นติดได้ยาก ที่สุด ตามมาด้วยสายพันธุ์ อัลฟาใช่ไหมครับ แล้วก็มาเดลต้า แล้วก็มาออมิครอน คราวนี้พอออมิครอนเนี่ย ตอนแรกพวกเราติดกันเนี่ยติดสายพันธุ์เรียกว่า บี เอ จุดหนึ่ง นะครับ ไอ้ บี เอ จุดหนึ่ง นี่ก็ยังดีไม่ไม่เก่งไม่เท่า บี เอ จุดสอง ซึ่งไอ้ บี เอ จุดสอง เนี่ยตอนที่เราติดกันเยอะๆเนี่ยคือ บี เอ จุดสอง ตอนนี้ บี เอ จุดสอง เนี่ย มันคิดเป็นสัดส่วน แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของกรณีที่ติดเชื้อทั่วโลกเลยในช่วงจากตัวเลขที่เขาเก็บข้อมูลมาช่วงวันที่ สิบหก เดือนกุมภาถึง สิบเจ็ด เดือนมีนาที่ผ่านมานะครับ ข่าวที่น่าสนใจล่าสุดที่ออกมา ที่พบการระบาด สายพันธุ์อนุสายพันธุ์ใหม่ก็คือไอ้ บี เอ หนึ่ง เนี่ย มันไปผสมกับ บี เอ สอง นะครับเลยได้สายพันธุ์ใหม่อันเนี้ย เขาตั้งชื่อนี้ว่า เอ็กซ์ อี นะครับไอ้ เอ็กซ์ อี เนี่ยไปพบแล้วที่อังกฤษทางโรงพยาบาลรามาธิบดีบอกว่านะครับฉะนั้นประเด็นก็คือว่าไอ้ที่เราติดกันเยอะๆเนี่ย ดูอย่างเงี้ยต้องยอมรับว่าคงจะติดมากขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าถ้าดูตัวเลขเร็วๆจะย้ำนะครับว่าทาง ดับเบิลยู เอช โอ บอกว่าอันนี้เป็นตัวเลข ขั้นต้น นะครับยังต้องพิสูจน์ให้มั่นใจอีกแล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าเรายังไม่มีข้อมูลว่าอันเนี้ยจะรุนแรงร้ายแรงกว่าเดิมหรือไม่อันเดลต้าครอนที่เคยกลัวกันเมื่อสักเดือนที่แล้วเนี่ยไม่ใช่อันนั้นคือนึกออกไหมครับคือโอมิครอนผสมกับเดลต้าซึ่งอันนั้นเกิดขึ้นจริงนะครับแต่ตอนหลังก็หายไปก็ไม่ได้ไม่ได้ดีเด่นดังอะไรหายไปเลย งั้นอันใหม่เนี่ย มันเป็นสายพันธุ์ที่เรียกว่า บี เอ จุดหนึ่ง บวก บี เอ จุดสอง ซึ่งเป็นอนุพันธ์ของโอมิครอน แล้วตั้งชื่อกันว่า เอ็กซ์ อี นะครับ ส่วนไอ้ไอ้เดลต้าครอนนั้นเขาเรียกว่า เอ็กซ์ ดี นะครับ โอเค ประเด็นที่ผมคิดว่าน่าสนใจก็คืออะไร ผมเลยเอาขอให้เอารูปอันนึงขึ้นมาพอดีเห็นแล้วมันก็ขำๆ แต่ก็ก็น่าจะสื่อได้ดีนะครับ เป็นเป็นรูปการ์ตูนของทางกรุงเทพธุรกิจ ก็เราก็จะเห็นรูปเป็นรูปผู้นำของไทยนะครับ ไปตบหน้าไอ้โอมิครอน แล้วบอกแกมันแค่โรคประจำถิ่นเลิกระบาดได้แล้ว ฉันจะเปิดประเทศ นะครับ อันนี้เขาเขาเขียนข้างล่างว่าระวังโดนสวน ซึ่งซึ่งผมก็เป็นห่วงในเชิงที่ว่า เรากำลังใกล้สงกรานต์เรากำลังจะไปเที่ยวกัน เรากำลังเจอผู้ใหญ่ ซึ่งว่าพอเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ย มันมีความเสี่ยงจริงๆนะครับว่าถ้าเกิดมีไอ้สายพันธุ์อันใหม่นี้ขึ้นมาเนี่ยคือตัวสายพันธุ์ เอ็กซ์ อี ขึ้นมาเนี่ยการระบาดอาจจะรุนแรงขึ้นไปอีก คราวนี้ กลับมาดูแล้วกันว่าแล้วแล้วยังไงรุนแรงแค่ไหนนะครับ ผมก็เลยไปหาพยายามหาข้อมูลมาก็เพิ่งเห็นข้อมูลอันใหม่ ซึ่งเป็นงานวิจัย ที่ประเทศกาตาร์ เป็นข้อมูลที่กาตาร์นั่นแหละ แล้วเข้าไปพยายามเก็บข้อมูลดูนะครับ แต่อันนี้ย้ำนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลของ B บี เอ จุดหนึ่ง กับ บี เอ จุดสอง ยังไม่มีของ บี เอ จุดหนึ่ง บวก บี เอ จุดสอง อย่างที่ว่าไม่มี เอ็กซ์ อี เพราะว่ามันใหม่จริงๆ แต่อันนี้ถือว่าก็ค่อนข้างใหม่ที่สุด เป็นข้อมูลที่ดูว่าถ้าเกิดคุณมีเงื่อนไขหลักๆอยู่คือ หนึ่ง คุณเคยติดเชื้อมาก่อนแล้ว สอง คุณฉีดครบสองเข็มแล้ว สาม คุณทั้งติดเชื้อและฉีดสองเข็มแล้ว สี่ คุณได้ฉีด booster shot คือผู้ช็อตสามแล้ว กับ ห้า คุณทั้งติดเชื้อแล้วทั้งฉีดสอง เข็มแล้วยังฉีด booster shot อีกเนี่ยคุณได้รับการคุ้มกันจาก บี เอ จุดหนึ่ง กับ บี เอ จุดสอง เท่าไหร่นะครับ ก็เลยมีตารางให้ดูอย่างนี้ นะครับ โอเค ที่น่าสนใจคือถ้าคุณติดเชื้อไปแล้วเนี่ย นะครับ โอกาสที่คุณจะติดเชื้ออีกเนี่ยมันแค่ประมาณ ห้าสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับ บี เอ จุดหนึ่ง แต่ย้ำนะครับ ตอนนี้ตอนหลังมันกลายเป็น บี เอ เราเป็น บี เอ จุดสอง กันแล้วเนี่ยมัน สี่สิบหกจุดหนึ่ง ฉะนั้น ถึงติดแล้วก็ติดได้ ไม่ยากนะครับ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ให้ป้องกันมากเท่าไหร่ แต่ที่น่าตกใจคืออันนี้ครับ ฉีดไปแล้วสองเข็มนะครับ บี เอ จุดหนึ่ง โอกาสติด โอกาสป้องกันไม่ให้ติดเนี่ย สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แล้วก็ บี เอ จุดสอง ยิ่งแล้วใหญ่เลย หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือ สองเข็มนี่เลิกคิดแล้วกัน ไม่ต้องไปคิดมากว่ามันไม่ไม่ช่วยอะไรหรอก นะครับ Hybrid Immunity คืออะไรครับ คือทั้งติดเชื้อมาก่อนแล้วฉีดครบ เออ อันนี้ค่อยยังชั่วหน่อย เพราะว่าคุณได้รับการคุ้มครองประมาณ ห้าสิบเอ็ดจุดหก กับ ห้าสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าฉีดเข็มสามล่ะแต่ยังไม่เคยติดล่ะก็ไม่ได้ก็ไม่แย่ก็ไม่แย่อย่างผมเนี่ยผมก็ได้ฉีดครบเข็มสามเนี่ยผมก็รู้สึกดีใจนิดนึงแต่เดี๋ยวก็เลยจะไม่ต้องฉีดเข็มสี่แล้วล่ะเพราะว่า อย่างที่เราเคยคุยรอบที่แล้วเนี่ย ฉีดเข็มสามก็เถอะงานวิจัยที่อเมริกาเวลาฉีดเข็มสามแม้กระทั่งเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยภูมิเนี่ยมันจะอยู่ได้แค่ประมาณสิบสองสัปดาห์หลังจากนั้นมันก็ตกนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อจะให้ตัวเองรอดในช่วงนี้ไปก่อนเนี่ยคงต้องไปฉีด แต่หลายคนก็อาจจะมองว่าฉีดมากไปไม่ดีหรือเปล่าสร้างภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นไปไม่ดีหรือเปล่าก็ก็เป็นแล้วแต่คนคิดนะครับก็ต้องยอมรับว่านี่ต้องเป็นการตัดสินใจส่วนตัวของพวกเราจริงๆผมให้ข้อมูลเพื่อจะใช้ในการประกอบการตัดสินใจ ประเด็นสุดท้ายคือคุณทั้ง เคยติดแล้วแล้วฉีดมันครบสามโดสเลยดีไหมกลายเป็นไอ้นี่ดีที่สุดนะครับเคยเคยเป็นมาแล้วแล้วซัดไปสามโดสเลยเนี่ยป้องกันไปประมาณ เจ็ดสิบสี่จุดสี่ ถึง เจ็ดสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับนี่คือข้อมูลนะครับคราวนี้ กลับมาเรื่องเรื่องที่เกี่ยวข้องเรื่องต่อไปก็คือหน้าต่อไปผมก็เลยโอเคแล้วประเทศไทยเราตอนเนี้ย เราไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็นข้อมูลมาถึงวันที่สามสิบเอ็ดเดือนมีนาคมเนี่ย ข้อมูลของประเทศไทยก็คือว่าฉีดไปหนึ่งช็อตเนี่ย เจ็ดสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งประเทศ ถ้าฉีดครบสองช็อตเนี่ย เจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฉีด booster shot ด้วยนี่แค่สามสิบสาม ฉะนั้น ถ้าดูตรงนี้ก็ต้องบอกว่าน่าเป็นห่วงว่าคงจะมีการติดเชื้อกัน มากขึ้นแน่นอนเพราะคนที่ฉีดสามช็อตเนี่ย มีแค่หนึ่งในสามของประชากรของประเทศไทยเท่านั้นนะครับก็ก็เล่าให้ฟังว่าคงจะต้องระมัดระวังตัวกันกันในระดับหนึ่งเลยสำหรับการที่จะไปเที่ยวสงกรานต์ในช่วงนี้นะครับแล้วก็ช่วงช่วงต่อๆไป ก็นี่คือเรื่องอัปเดตของเรื่องโอมิครอนคราวนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ผม คิดว่าน่าสนใจผมให้ความสำคัญ มากๆเลยแล้วก็สนใจมากเลยเมื่อวันก่อนก็ได้ไป ร่วมฟัง Facebook Live นะครับที่เขาเปิดตัวหนังสือ ชื่อว่า Health Brings Wealth อันเนี้ยต้องบอกว่าโอ้โหเป็นหนังสือที่ผมว่ามีความครบถ้วนอย่างมากเลยนะครับรูปเล่มก็สวยงามแล้วก็ยังยอมรับว่ายังไม่ได้อ่านในรายละเอียดนะครับแต่ว่าดูชื่อผู้เขียนแล้วก็รับฟังที่เขาคุยกันใน Facebook แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าผู้เขียนเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆ Professor Jiri Dvorak เนี่ยก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพวกกล้ามเนื้อ นักนักออกกำลังกายนะครับแกบอกแก windsurf แกเล่นสกีอะไรอย่างนี้เลย Professor Sergio Facio นี่ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านหัวใจ นะครับซึ่งเราก็รู้ว่าโรคหัวใจเนี่ยเป็นโรคที่ทำให้ผู้ฆ่าชีวิตเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยด้วย คุณหมอดนุพลเนี่ยไม่ต้องพูดถึงรู้ๆกันดีแล้วว่าเป็นผู้ที่ เป็นผู้บุกเบิกเรื่องของ wellness ในประเทศไทยจริงๆ เรื่องของเรื่องของ anti aging ในประเทศไทย และ Professor Keith Black ก็ก็เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญด้านสมอง นะครับ ก็อันนี้ผมก็สนใจมากแล้วก็แต่ข้อดีคืออย่างนี้ครับ หนังสือเล่มนี้ เขาเขียนที่ว่า health brings wealth เนี่ยมันมันก็เป็นประเด็นอันนี้จริง ๆ ว่าการว่าสุขภาพที่ดีเนี่ยโอ้โหมันเป็นสมบัติล้ำค่า ของเราจริง ๆ แล้วสมบัติที่คำนวณไม่ได้นะครับ ใครที่ เป็นแฟนหนังอย่างอย่างผมหนังรุ่นรุ่นผมเนี่ยก็จะต้องรู้จักบรูซวิลลิส ใช่ไหมครับ พวกเรารู้จักบรูซวิลลิสบรูซวิลลิสเนี่ยแกเป็นโรคสมองอันหนึ่งขึ้นมา แต่เป็นโรคที่ทำให้สมองเขาเนี่ยเสื่อมแล้วไม่สามารถที่จะสื่อสารความรู้สึกหรือหรือพูดออกมาได้ นะครับ ทั้งทั้งที่ในตัวเนี่ยในหัวเนี่ยรู้หมดนะว่าอะไรต้องการอะไรแต่ว่าเหมือนกับเรากลายเป็นคนปัญญาอ่อนไปเลย แล้วก็ต้องยกเลิกการ การ แสดงไปเลยเนี่ยนี่คือผลกระทบของเรื่องสมอง ซึ่งผมคิดว่า น่าสงสารมากเลยนะครับ แล้วเป็นโรคที่ ผมก็ไม่เคยได้ยินมาก่อน แล้วก็ต้องต้องยอมรับว่าไอ aphasia เนี่ย เขาบอกว่าเป็นหนึ่งคนใน สองร้อยห้าสิบ คนโดยประมาณเนี่ยน้อยมาก แต่นึกภาพนะครับบรูซวิลลิสเห็นบอกว่ามีเงินเก็บเอาไว้อย่างน้อยเนี่ยสามพันล้านเหรียญคือประมาณหนึ่งแสนล้านบาทไม่มีประโยชน์เลยจริงไหมครับ งั้นฉะนั้น health brings wealth เนี่ยเนี่ยผมคิดว่า ผมว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยสำหรับผม health เนี่ยเป็นเรื่องที่สำสำคัญเกินกว่าอย่างอื่นทุกอย่างเลย แล้วก็หนังสือเล่มนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยดูแล้วแล้วก็ฟังที่ท่านผู้เชี่ยวชาญสี่คนพูดเนี่ยท่านหมายถึงอะไร ท่านหมายถึง preventive medicine นะครับ คือ การทำตัวการการดูแลเรื่องการทำตัวและเรื่องการกินอาหารและเรื่องการนอนเรื่องการไลฟ์สไตล์เนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้ เจ็บป่วย preventive นะครับ ไม่ใช่ treatment ไม่ใช่ รอให้เป็นอะไรแล้วก็ให้เขาไปแก้ไขไปซ่อมไม่ซ่อมนะครับ อันนี้ไม่ซ่อมคือไม่ให้เป็นโรคเลย อย่างเช่น professor Fazio บอกว่าเนี่ย ถ้าคุณดูแลให้ดีนะ หัวใจคุณเนี่ย มันควรจะเต้นได้ สองพัน ล้านครั้งสบายๆเลยทำให้คุณอายุยืนได้เจ็ด แปดสิบ เก้าสิบ ปี แต่ถ้าคุณดูแลไม่ดีเนี่ยหัวใจคุณจะเริ่มมีปัญหาตั้งแต่อายุ สี่สิบ นะครับเป็นต้น คราวนี้ในงานวิจัยที่คุยเนี่ยก็พูดกันด้วยด้วยว่าโอเค แล้วถ้างั้นปัจจัยหลักๆเนี่ยคืออะไร ปัจจัยหลักๆ แน่นอนว่าอันที่หนึ่งก็คือสภาพแวดล้อม อากาศดีอากาศไม่ดี พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นเรื่องที่เราต้องระมัดระวังแล้วก็เราหลีกเลี่ยงได้ เรื่องที่สองที่พูดเนี่ยพูดถึงเรื่อง genetics ก็คือแน่นอนว่าดูซิว่าเอ่อ เรามียีนอะไรที่ทำให้เรามีความเสี่ยง ใช่ไหมครับ อย่างเช่นถ้าผู้หญิงมียีน บี อาร์ ซี เอ บางประเภทก็จะทำให้โอกาสมีมะเร็งในเต้านม มากกว่าคนอื่น ซึ่ง เทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยทำให้คุณสามารถจะไปไปไปตรวจสอบดูได้ เพื่อรู้ว่าร่างกายคุณเนี่ยมีจุดอ่อนจุดแข็งตรงไหน อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่เทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยทำให้คุณสามารถที่จะ รู้ก่อนแล้วก็ป้องกันได้ย้ำนะครับว่าทุกอย่างที่เราพูดถึงเราพูดถึงการป้องกันไม่ให้เกิด ฉะนั้นยิ่งได้มีข้อมูลมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี อันต่อมาอีกสองเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายๆง่ายๆ แต่ว่าอาจจะทำได้ยากก็คือเรื่องนอนให้พอนะนะครับการหลับหลับนอนให้พอ แล้วก็เรื่องของการกินอาหารที่ดีที่เหมาะสม อันนี้ก็ในนี้หนังสือเล่มนี้ปรากฏว่ามีแม้กระทั่งเมนูอาหารนะครับว่าให้ตำราอาหารอะไรที่กินแล้วเนี่ยมีสุขภาพดี เพราะฉะนั้นคิดว่าเป็นหนังสือที่ที่ดีมากจริง อีกอันหนึ่งที่เป็นไลฟ์สไตล์ที่คนทำน้อยมาก แต่ควรจะทำมากเนี่ยนะครับที่ที่ professor Dvorak พูดถึงเนี่ยก็คือออกกำลังกาย แกบอกเลยว่ามีงานวิจัยของ ดับเบิลยู เอช โอ บอกว่าเนี่ยทั้งโลกเนี่ย เด็กโดยเฉพาะเด็กนะครับนี่บอกว่าเด็กอายุ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด ปีเนี่ย ออกกำลังกายไม่พอเนี่ยแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ และ ในภูมิภาคของเรา เด็กที่เป็นลูกคนรวย ออกกำลังกายไม่พอ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แกบอกไปไปออกกำลังกายซะวันละครึ่งชั่วโมงวันละชั่วโมงหนึ่งแกบอกให้ดีนะวันละชั่วโมงหนึ่งเลยแกบอกตอนเช้าให้ไป cardio แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยให้ไปทำพวกโทนนิ่งกล้ามคือยกน้ำหนักเลยก็ว่าไปอันนี้แกบอกไม่ใช่เฉพาะเด็กนะให้ผู้ใหญ่ทำด้วยนะครับผมคิดว่า คำแนะนำพวกนี้เราฟังดูนะมันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องที่แหวกแนวไม่ต้องมีความรู้ลึกซึ้งอะไรแต่ว่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ Professor Keith Black บอกเลยว่า เฮ้ยถ้าคุณกินอาหารให้ดีแล้วคุณออกกำลังกายเนี่ยมันมีงานวิจัยชัดเจนเลยว่าคุณเปลี่ยนแนวโน้มและความเสี่ยงของการจะเป็นอัลไซเมอร์เป็นพาร์กินสันเป็นโรคสมองได้อย่างมีนัยสำคัญเลย นะครับ แล้วก็เรื่องของเรื่องสมองเรื่องอัลไซเมอร์เรื่อง dementia เรื่องสมองเสื่อมต่างๆเนี่ย เป็นเรื่องที่พวกเราจะเป็นกันมากขึ้นยิ่งอายุยืนเท่าไหร่โอกาสจะเป็นยิ่งสูงมากขึ้นเท่านั้น สถิติที่เมืองนอกเนี่ยบอกเลยนะครับว่าคนอายุสักเจ็ดสิบกว่าแปดสิบ เดินมาสามคนเนี่ยนะครับหนึ่งคนเป็นอัลไซเมอร์หนึ่งคนเป็นโรคสมองเสื่อม ฉะนั้นความเสี่ยงที่จะเป็นเนี่ยสูงมากสำหรับผู้ที่ อายุมากขึ้นเรื่อยๆส่วนใหญ่เนี่ยจะมีหลายคนที่ทำดูแลสุขภาพตัวเองอย่างอื่นดีหมดเลย แต่ในสุดแล้วก็เป็น dementia นะครับซึ่งเรื่องสมองเนี่ยผมคิดว่ามันมีปัจจัยหลายๆอย่างที่ที่หนังสือเล่มนี้ก็คงมีผมยังพอดียังไม่ได้อ่านในรายละเอียดแต่แต่ Professor Keith Black เนี่ยพูดชัดเจนว่าเรื่องของการกินอาหารที่ดี เรื่องของที่ที่เป็นประโยชน์เรื่องของการออกกำลังกายเรื่องของการนอนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ขอบคุณครับแล้วก็สวัสดีสงกรานต์กันให้สนุกนะครับแล้วก็ขอให้ปลอดภัยไม่ติดโควิดครับสวัสดีครับขอบคุณครับ